ไปเจอเด็กผู้ชายก่อน นี่นะฮะ
สวัสดีพี่น้องชาวไทยที่เคารพทุกท่าน
ไล่เลียงภาพพอเขาจอดรถเสร็จสับปุ๊บหลังจากนั้นเขาก็เดินต่อแต่ท่าทีการเดินที่บอกเข้าไปนี่นี่
ยายสิลงล่าไปหนึ่งวันนะคะ ปกติ
อันนี้มอเตอร์ไซค์ฮะ
ยายสิจะลง
เห็นไหมฮะ นี่คือเดินเหมือนจะจ้องเรื่อง
แบบ เร่งด่วน
นี่
อันนี้ก็
เห็นไหมฮะอันนี้คือยืนจ้องมองรถมองซ้ายมองขวาเห็นไหมฮะ
ไม่เข้านะคะ ไม่เข้าก็คือไม่เข้า
ที่ตำรวจกำลัง
เข้าเลขวิ่งหลักร้อยค่ะ
ถือเองเนี่ยจะยิงตำรวจด้วยแล้วบังเอิญไปเจอเด็กผู้ชาย ไล่สเต็ปถัดมาหลังจากที่เขาเนี่ยเดินไปเดินมาอยู่ภายในอาคารมองมองมอเตอร์ไซค์เสร็จเขาก็แตะเข้าไปกับมอเตอร์ไซค์นะหลังจากนั้นเขาเดินออกมาสิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบหกนาทีพอเขาเดินออกมาเนี่ย
เข้าเลขวิ่งหลักร้อยเลขวิ่งยังไม่หลุดนะคะ หน่วยสิบร้อยเข้าหมด ไม่เข้าค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเจ็ดสามไปไม่เข้า
เดินออกมามันก็จะสอดรับก็คือจะเห็นใบหน้าค่อนข้างที่จะชัดหน่อย
เลขกำลังวันเหรอคะ
แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดขยายตอนออกเลยแล้วกันนะ
เข้าเลข เลข
ใบหน้าเนี่ยเขาเดินออกมาตรงจุดนี้กำลังจะไปเจอน้องสิบขวบแล้วนี่นะฮะ
กำลังวันดะค่ะ แล้วก็ สามก็เข้า
จำหน้าดีนะฮะ น่าจะวัยกลางคนนะฮะ
สามเจ็ดเจ็ดกับ
หลังจากนั้นนะ สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบแปดนาทีจะเห็นว่าตัวของคนก่อเหตุเหมือนเดินไปเจอกับน้องสิบขวบพอดีฮะนี่ตรงนี้ตายแล้วเราเรียกเป็นน้องมอสสมมติแล้วกัน
ห้าศูนย์นะคะเข้าสองตัว ไปเข้า ไปไปไปเที่ยวเวียงจันทร์ค่ะ
แล้วเหมือนทำนองว่า น้องแล้วเหมือนชวนน้องไปนี่ฮะเนี่ย ถ้าตามข้อมูลที่ได้จากคุณแม่
ไปเที่ยวเวียงจันทร์อันนี้
เหมือนทำนองว่าเหมือน
อันนี้ไปเข้าเวียงจันทร์นะคะ
น้องจะชวนไปซื้อขนมแล้วก็คือจะมีการให้เงินอันนี้ตามที่น้องไปเล่าให้แม่ฟังนะผู้ก่อเหตุก็เลยมีการพาน้องขึ้นรถมอเตอร์ไซค์ของตัวเองไปเปิดกล้องวงจรปิดตัวต่อมาเลยก็ได้
เวียงจันทร์ค่ะ อันนี้ก็เข้าตัววิ่งหลักร้อยนะคะ
นี่ฮะสิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีมีการขับขี่รถออกไปแล้ว
กำลังวันก็เหมือนเดิมค่ะเข้าสองตัว
ไปนะ ไม่รู้นะฮะว่าไอ้นี่คือคนอันตราย
ลุยกันต่อนะคะ
วงจรปิด
ตอนแรกยายสิว่าจะไม่ลงให้
ดูนะฮะ
ก็เลยโอ้ลงดีกว่าเนาะ
ภาพสำคัญเลยสิบสองกุมภา
เพื่อความ ต่อเนื่องกันค่ะว่างวดไหนเข้างวดไหนหลุดแต่เลขวิ่งไม่หลุดนะคะ
ด้าน น้อง นี่ กล้องอีกตัวหนึ่งผมขออนุญาตก่อนที่จะพาน้องกลับมาก็คือมันจะเห็นว่าเขาขับขี่ไปเรื่อยๆ
เลขวิ่งไม่หลุด
สิบเอ็ดโมงสี่สิบเนี่ยไปไปไปตามทางปรากฏว่าปลายทางที่เขาไปตามข้อมูลที่เราได้ก็คือว่าเขาเองมีการขับขี่ไปที่บ้านพักของตัวเองเป็นห้องพักของคนก่อเหตุนี่หลักฐานสำคัญนะ
เดี๋ยวยายสิ เขียนวันที่ ตรงกับวันอะไรอ่ะ วันเสาร์นะคะ วันที่หนึ่ง
สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบสองนาทีฮะ
เดือน
ก็จะสอดรับว่าเขา
สาม
น่าจะมีการ
หกแปดนะคะ
โดยระบุว่าบังคับให้เด็กเนี่ยมีการ
เดี๋ยวยายสิลงให้
การเนี่ยแหละนะ
เอ่อ
นี่เด็กเดินขึ้นไปฮะ
สองชุดต่อเนื่องเลยค่ะ
เพราะมันให้ตังค์ นี่ และเดี๋ยวหลังจากนั้นมันจะมีเอาเด็กออกมาส่งด้วยนะฮะคือเคสนี้
สามเจ็ดเจ็ด
มีอย่างหนึ่งคือ
บวกหนึ่งเท่ากับ
ตรงที่ว่าไปมี
แปด
กำลัง
เก้าศูนย์
มันเอาเด็กมาส่งที่ชุมชนที่เด็กอาศัยอยู่คุณผู้ชมครับแล้วล่าสุดวันนี้เราถามคุณเหมียวบอกคุณเหมียวแล้วคุณเหมียวรู้
สวยก็จัดขัดก็ผ่านนะคะทุกท่าน
ใบหน้าด้วย
เดี๋ยวยายสิเอา
แล้วเนี่ยคือ
เจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปดเอาแปดมาตั้งนะคะ
บอกว่าเนี่ยลูกโดนลัก
แปด
แล้วรู้หรือยัง
เก้า
รีบกลับมา
ศูนย์หนึ่ง
ถึงน้องมอส
สองสามสี่
เกิดอะไรขึ้น
ห้า
ปรากฏเด็กไม่ยอมบอกจนกระทั่งแม่บ้านใน
ดูข่าวไปด้วยค่ะ
บอกว่ามีคนมารับน้องมอสออกไป ตัวเองเลยขอเปิดวงจรปิดเนี่ยนะครับ
อันนี้ไม่ต้องกลับ
และไม่เคยเห็นหน้าผู้ชายคนนี้มาก่อนผลสุดท้ายวันคุณตำรวจเขาก็เลยเกลี้ยกล่อมถาม
แปดห้า เก้าสี่
คือยังไง เขาบอกว่าผู้ชายคนนี้
ศูนย์สาม
พาไปซื้อขนมกับลุง
หนึ่งสอง
หลังจากนั้นก็เลยขึ้นรถไปกับเขาแล้วคนร้ายเนี่ยคุณผู้ชมฮะระหว่างทางใช้หมวกปิดบังใบหน้าของน้องมอส
เหมือนเดิมค่ะ เก้าแปดเก้าศูนย์หนึ่ง
ไม่ให้มอสเห็นเส้นทางว่าไปบ้านมันยังไงเดี๋ยวทีมงานเปิดบ้านคนร้ายหน่อยเพราะตอนที่เราไปเจอบ้านคนร้ายตอนเอาเด็กเข้าไปที่บ้านแล้วตอนเอาเด็กออกมา
สองสามสี่ห้า
คือมันเอาหมวกเนี่ยปิดบังใบหน้าเด็กตลอดไม่ให้เด็กเห็นทางแม่ยอมรับว่าหลังจากคนร้ายเอาเด็กกลับมาส่งยอมรับว่าใจสลายคิดว่ามีลูกชายแล้วจะสบายใจปลอดภัยกว่ามีลูก่สาวปรากฏว่าวันนี้ต่อให้มีเทูพอะไรก็อันตรายเหมือนกัน
แปดศูนย์ แปดสี ศ นย์สี่อันนี้ต้องกลับนะคะแล้วก็สี่สอง
เห็นบอกว่าตำรวจเองเนี่ยเขาจะไปจับที่ห้องพัก
เหมือนเดิมค่ะ
แล้วยังไง คือมันมีภาพกล้องวงจรปิดตำรวจเนี่ยพอได้รับแจ้งความปุ๊บตำรวจก็สืบทราบูจนกระทั่งรู้ว่าห้องพักของคนก่อเหตุอยู่ที่นี่มันมีภาพนาทีตอนตำรวจมาคืนก่อเหตุคือ
แปด เก้าศ นย์หนึ่ง สองสามสี่ห้า
สิบสอง กุมภาพันธ์ตำรวจมา สิบสี่ กุมภาพันธ์วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์กล้องวงจรปิดจะเห็นว่าคนก่อเหตุมีการ ลักษณะก็คือเขาก็ใช้ชีวิตปกติของเขาตอนช่วงเก้าโมงกว่าๆแต่ตำรวจเนี่ยมาซุ่มอยู่แล้ว
นี่ นี่ชุดสืบนะฮะ
เก้าหนึ่ง
จังหวะที่ชุดสืบมาถึงปุ๊บหลังจากนั้นรู้ว่าเนี่ยคือเป้าของผู้ผู้ก่อเหตุตำรวจก็เล้ยเข้าไปล็อกตัวเขาไว้ซึ่งก็คุมตัวได้แล้วตอนแรกนะพอคุมตัวเสร็จเห็น้บอกตำรวจเองก็เลยเชิญตัวเขาขึ้นไปบริเวณห้องพัก
เกาห้า เกาสาม ห้าสามนะคะ
เพื่อจะไปขอตรวจค้นแล้วก็จะไปเก็บพยานหลักฐานต่างๆในการแจ้งความ
แล้วก็เลขกำลังวัน
พาขึ้นไปที่ห้องเสร็จสรรพเห็น
เลขกำลังวันเดี๋ยวนะคะตรงกับ
ได้ แบบนี้ฮะ มีเดินขึ้นไปแล้ว
แล้วตำรวจปล่อยหลุดไปได้ยังไง
ตรงกับวันเสาร์นะคะ
เห็นบอกจังหวะที่ตำรวจกำลังใส่กุญแจมือเขาสองข้าง
วันเสาร์ก็มี
ข้างยังไม่ทันได้ล็อกนะใส่ไปแล้วข้างหนึ่งซึ่งปัจจุบันกุญแจมือติดกับมันไปด้วย
เจ็ดสี่หนึ่งแปด เลขกำลังวัน
โอ้ โอ้ยิงดิอันนี้ไปไม่ยิงอ่ะนี่ฮะ เนี่ยในห้องไม่มีวงจรปิดนะตำรวจอย่างนี้ควรจัดการนะไอ้คนอันตรายแบบนี้ นี่โอ้ตำรวจเอาเดินไหวไหมเนี่ยพี่อันนี้ด้วยความเคารพในเน็ตแก้กลับเนี้ยไอ้โจรอย่าวิ่งตำรวจอ่ะดูนะฮะนี่
ชัน
มันชันแล้วพี่ตัวใหญ่ด้วยเนี่ยนะฮะคนที่สองไม่เท่าไหร่พี่สืบคนที่สามเนี่ยแหละฮะเนี่ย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  หยุดทำไมล่ะเขาไม่ใช่ผู้ต้องหาเออไอ้ทีมงานเปิดหยุดผู้ต้องหามันหยุดตำรวจนี่ฮะ
เจ็ด สี่หนึ่งแปด
นี่ ล่าสุดมันหนีฮะ
ห้าสองเก้า
สุดท้ายก็ สกัดจับหน่อยคนอันตรายขนาดนี้
ยายสิก็หมดแรงค่ะ
เนี่ยแหละภัยสังคมมีลูกชายอย่านึกว่าปลอดภัยแล้วมันสู้แล้วหนีด้วยนะฮะ
หมดแรง
ฟังเสียงคุณแม่เปิดใจกับเราหน่อยฮะ
คนที่อยู่แถวนั้นน่ะเขาเห็นไปกับใครไม่รู้มารับไปเขาก็เลยไปหาแม่
เรียบร้อยแล้วค่ะพินิจพิจารณานะคะทุกท่าน
แม่ก็เลยโทรหาน้อง ตอนแรกว่าจะแจ้งความแต่ทีเนี้ยเห็นน้องกลับมาพอดี
พินิจพิจารณาค่ะ
ก็เลยยังไม่ได้แจ้งความ
ขอให้
น้องก็ซึมซึมถามไม่ตอบอ่ะเขาเล่าให้เพื่อนฟังจนแบบ
พี่น้องชาวไทยที่เคารพทุกท่าน ได้ร่ำรวยและพิจารณานะคะ
ในบ้าน อะไรอย่างเงี้ยนะ เขาก็ค่อยๆป้อนป้อน
สวยกระจัดขัดกระผ่านเหมือนเดิมค่ะ
น้องก็ถึงจะยอมบอกแต่ว่าเพื่อนน่ะเล่าให้ฟังก่อนน้องไม่รู้จักน้อง
ยายสิก็ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะขอให้พี่น้องชาวไทยที่เคารพทุกท่าน
บอกว่ากำลังเดินไปหาเพื่อน ทีนี้คนร้าย เดินมาเจอพอดี
ร่ำรวยและมีความสุข
เรียกน้องถามว่า
สวัสดีค่ะ
ไปกับลุงไหมเดี๋ยวลุงให้ตังค์